สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างเราแต่งตัวแบบดูดีกว่าปกตินะครับ เพราะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านสูทนะครับ
หล่อ
ก็วันนี้อยู่กับพี่ตั้มนะครับนานๆจะมาออกคลิปยาวๆทีนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่แบงค์ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ตั้มสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แบงค์ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ House of Ram
อืม
ผมว่าถ้าใครที่แบบตามวงการสูทเนาะการแต่งตัวเนี่ยคุณน่าจะได้เห็นร้าน Ram อยู่บ่อยๆนะครับก็นี่พี่แบงค์คือเจ้าของนะครับ
อ่า
วันนี้ดีใจมากเพราะว่าผ่านไปผ่านมากันหลายรอบแล้ววันนี้เลยมีโอกาสได้
อืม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 
ขอบุกมาที่ร้านหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่แบงค์ครับแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ยินดีเลยครับ ครับ ก็ชื่อแบงค์นะครับปรีดากรนะครับ ก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนนะครับ เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนร้าน Rams นะครับ ซึ่งร้านเราก็จะมีทั้งสูทนะครับ มีรองเท้า มี accessories นะครับ แล้วก็มี casual wear ด้วยนะครับ ที่จะเป็นตัวใหม่ของเนี่ยครับที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็น
อืม
Tennis Inspire ครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเราเป็นเหมือนกับเป็น one stop service ให้กับคุณผู้ชายทุกคนก็ถ้าเกิดว่านึกอะไรไม่ออก
อืม
ไม่รู้จะแต่งตัวยังไง จะไปไหนไปงานหรือว่าจะไปเที่ยวไม่มีเสื้อผ้าก็แวะมาได้เลยครับ
อืมผมก็ต้องบอกว่าเทรนด์ตอนนี้มันมีการแต่งตัวที่ผมว่ามันมีความแตกต่างกันออกไปเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยได้ใครที่จะแต่งตัวที่เป็นแบบสปอร์ตก็สปอร์ตไปเลย
อืม
บางคนจะทางการก็ทางการไปเลยเดี๋ยวนี้มันจะมีคำว่า smart casual เข้ามา
อืม
ใช่ครับ
คือมันจะมีความกึ่งสบายๆหน่อยใช่ไหมครับอยากให้แบงค์เล่าให้ฟังหน่อยถึงเทรนด์ของการแต่งตัวณตอนนี้พี่มองว่าเทรนด์มันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อืม
ต้องบอกว่าในยุคปีนี้ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ การแต่งตัวมันก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะจากสมัยก่อน อย่างก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของเอ่อเราเวลาไปทำงานหรือไปออกงานอ่ะ มันก็จะต้องมีความ formal มากๆ
อืมอืม
แต่ตอนหลังเนี่ยมันก็มีการผสม เหมือนกับมีการเอ่อความ casual ความง่ายๆ ได้ผสมเข้ามาทำให้เราก็แต่งตัวปรับเปลี่ยนไปอย่างก่อนหน้านี้อะครับ
อืม
มันก็จะเป็นช่วงเอ่อ streetwear มีความ oversize มีความสนุก
อืมอืม
มีความตะโกน โลโก้ใหญ่ๆ อะไรเงี้ยครับ ตอนเนี้ยคนก็เริ่ม shift จาก streetwear ก็เริ่มเปลี่ยนมาใส่เป็นแบบ classic menswear ก็ทำให้ดูภูมิฐานขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสนุก มันก็ยังเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นสูทสีที่ดูไม่ได้แบบน่าเบื่อ
อืมใช่อย่างเงี้ย
สีดูแบบมีอะไรหน่อย แล้วก็บวกกับพวกแบบเสื้อเชิ้ตข้างในที่เป็นปกที่เป็นปีกนก
อืม
สร้างความดูแปลกตาให้กับลุคอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าตอนนี้เราสามารถแต่งตัวได้แบบค่อนข้างจะไม่จำเจผมว่าในยุคนึงเราจะคิดว่าโอเคฉันแต่ง
ใช่
street คือฉันต้องเป็น street ไปเลย
อืม
อืมอืม
คือแบบ sneakers อะไรแบบเนี้ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องแต่งแบบ
ใช่ครับ
formal ก็ formal ไปเลยใส่สูทผูกไทแต่ว่า
อืม
อืมอืม
ตอนนี้มันมีความแบบกึ่งกลางหลายๆอย่างมันแต่งตัวได้ง่ายมากขึ้นวันนี้เลยเป็นสามคนที่แบบ
อืม
represent แต่ละแบบนะครับวันนี้พี่
อืม
อืม
แบงค์เป็นอะไรฮะ
เป็น formal ครับ
ครับผมวันนี้ผมเป็น smart casual นะฮะ
นี่ผมเป็น business casual ครับผมเพราะผมมาเป็นจริงๆผมเป็นลูกค้าร้านแรมมาก่อน
เฮ้ยบ้าบอ ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ ถ้าถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรเพราะผมเป็นลูกค้าร้านแรม
มีมา fitting ด้วยครับวันนี้
มา fitting วันนี้
อ๋อเหรอวันนี้คุณมา fitting ด้วยเหรอ
fitting ไว้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> อีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เออ
เออ
เออนะคือความพิเศษของแรมก็คือว่าเวลาที่เราตัดสูทมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้ปก
เออนะครับ นี่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นประมาณนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง
นี่
ใช่ครับ
แรมซะมากเลยนะครับ
อืม
เอกลักษณ์ของที่ร้านจะเป็นปกที่ใหญ่นิดนึงนะครับทำให้ ดูมีความ masculine ดูแบบดูเต็มอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของไหล่เรื่องของ cutting ฝีเข็มอะไรเงี้ยครับก็ที่น่าจะดูแตกต่างจากที่อื่น
อืม
ผมว่าการที่เราเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องเลือกที่ทำให้เราดูดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมว่าเสื้อผ้าเป็นสิ่งสำคัญมากๆและ
อืมอืม
accessory ต่างๆในร่างกายของเรามันก็สำคัญมากเช่นเดียวกัน
อืม
แน่นอนว่าผมทำช่องเกี่ยวกับแบบ สูทนาฬิการองเท้าทรงผมแต่งตัวบ้านอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีความเป็นผู้ชายมาก
อืมอืม
ๆอืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนมาคุยกันในอีกมุมมองหนึ่งของผู้ชายคนอื่นกันบ้างว่าการแต่งตัวเนี่ยมันต้องดูจากอะไรบ้างอย่างเช่นพี่แบงค์เนี่ยถ้าเกิดเราจะออกจากบ้านครั้งหนึ่งพี่จะดูอะไรยังไงบ้างครับ
โอเค
ก็หลักๆเลยสิ่งที่ติดตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือจะมีเรื่องของแบบเอ่อรองเท้า
อืมใช่ถ้าเกิดพี่ไม่มีรองเท้าพี่ออกจากบ้านไม่ได้แน่ๆครับ
ต้อง ต้อง ใช่ไม่งั้นเดินขาเลอะ
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆเป็นเพราะรองเท้ามันต้องรองเท้าเป็นตัวบอก character
อืม
อืม
บาง complete เสื้อผ้าของเรานะครับรองเท้ารองเท้ามันจะต้องไปเสื้อผ้ากับชุดที่เราใส่อะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนาฬิกา
อืม
เป็นคนติดนาฬิกามากต้องแบบถึงแม้ทุกวันนี้บางทีเราจะดูโทรศัพท์เออดูเวลาจากโทรศัพท์ แต่
อืม
วันไหนที่ลืมใส่นาฬิกาปุ๊บอะ
รู้สึกแปลกๆเนอะเออเออ
มันโหวงเลยนะรู้สึกแบบไม่มั่นใจอะข้อมือเราแปลกๆอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นเหมือนกันอืมอืม
ผมเห็นว่าพี่ใส่แขนขวาเหมือนพี่ตั้มเลย
ใช่ครับ
เฮ้ย
ถนัดซ้ายเหรอพี่
ถนัดขวาครับ
เฮ้ยถนัดขวาเหมือนกัน
<laughs> ถนัดขวาแต่ก็ใส่มือขวา
เออเออเฮ้ยอันนี้ผม
อ่า
เออเฮ้ยเออเพิ่งสังเกตเหมือนกัน
ก็เพิ่งสังเกตว่าพี่ใส่ขวาแล้วพี่ก็ถนัดขวาเหรอ
อย่างนี้ก็มีนาฬิกาก็ยืมกันใส่ได้เนอะ
ก็ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าก็เป็นเรื่องราวที่ดีครับ
ก็ก็ได้อะครับ
โอเคครับ
ไม่แต่ว่าคือผมว่าแต่ละคนก็จะมีอ c เซสซอรีที่แบบติดตัวไม่เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนเราอยู่ในช่องนาฬิกา
อืม
อืมอืม
เราต้องคุยถึงเรื่องของของนาฬิกากันด้วย
อ่า
ใช่
วันนี้เราก็เลยมีนาฬิกาที่แบบเราใส่กันมาแต่ละ
โอเค
อืม
คนก็แบบมีความแตกต่างกันนะครับเราใส่อะไรกันมาบ้างขอ
ใช่
wrist check หน่อยดีกว่าเริ่มต้นจากใครดีเริ่มต้นจากพี่แบงก์ก่อนแล้วกัน
อ่าโอเค อืม
ได้ครับของผมก็จะเป็น
นี่
Orient นะครับที่เป็นเอ่อรุ่นพิเศษครบครบรอบ เจ็ดสิบห้าปี
ครับอ่ะโชว์โชว์กล้องหน่อยตอนนี้อ่า
นี่นะครับ
ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีด้วยรุ่นนี้
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นคลาสสิกครับก็คือจะเป็นมีบอกวันที่แล้วก็มีสามเข็มนะครับก็
อืม
อืม
จะเป็นตัวที่รู้สึกว่าตรงกับ character แล้วก็ชอบเพราะว่า
ยังไงบ้าง
ส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ได้แต่งตัวฉูดฉาดมากแล้วก็ชอบอะไรที่มันมีความ
อืม
classy มีความเรียบๆแต่ว่าไม่ได้ตะโกนแต่แต่เราดูแล้วเราไม่ไม่เบื่อ เหมือนแบบอยู่กับเราได้ไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เพราะว่าผมว่าเหมาะกับการแต่งตัวให้แบงค์เนาะเ
ใช่
อืมอืม
พราะว่านาฬิกาที่แบบดูเรียบๆเนี่ยมันก็ใส่กับสูทผมว่ามันก็ไปด้วยกันได้ดีมาก
ใช่ ใช่
นะครับ
แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือความบางเขาอะครับเขาจะไม่ได้หนามากมันก็จะมีความเป็นกึ่งเป็นเหมือนกับเป็น
อืม
dress watch อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คือนาฬิกาเนี่ยถ้าเกิดเรานึกถึงภาพเมื่อก่อนนะถ้าเกิดเราจะใส่นาฬิกากับสูทเนี่ยเราต้องแบบเป็นสายหนังเรือนเล็กๆบางๆหน่อยใส่ได้ง่ายแต่ว่าผมว่านะตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนเนาะอย่างผมจริงๆผมเป็นคนชอบนาฬิกาเรือนเล็กนะแต่ว่าถ้า
อืม อืม
อืม
เกิดเรือนใหญ่ที่มันใส่สบายเนี่ยผมผมค่อนข้างจะโอเคมาก
อืม
แล้วผมว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนอยากจะซื้อนาฬิกาที่เป็นแค่เรือนเดียวแล้วแบบไปได้ทุกลุคเนี่ย
อืม
ซึ่งมันยากมากนะ
อืมอืม
ใช่
เอาจริงๆแต่ว่าการเปลี่ยนสายนาฬิกาเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนลุคของนาฬิกาแล้วก็
อืม
feel ของนาฬิกาได้เลยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนสายมาดูผมบ้างดีกว่าวันนี้
อืม
อืม
ผมก็ได้เป็น contemporary มาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ซึ่งก็เป็นครบรอบ
ครับ
เจ็ดสิบห้า ปีเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้จะเป็น
อืม
semi skeleton
อืม
ผมว่ามันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมา คือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราอาจจะแบบมีนาฬิกาที่มันมีความเรียบๆแล้วอย่างที่พี่แบงค์ใส่ไปเนี่ย
อืม ครับ
อยากจะเพิ่มความ มีกิมมิคเข้ามาหน่อย อันเนี้ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีเหมือนเป็นการแบบโชว์กลไกข้างในนิดนึง
อืม
อืม
นะครับก็ไม่ได้โชว์ทั้งหมดทั้งเครื่อง แต่ว่าใน rate ราคามันสักหมื่นกว่าบาทประมาณเนี้ย ซึ่ง
ก็ได้ได้ skeleton ก็ถือว่าเป็น
ถือว่า
ใช่
semi เขาเรียกว่าเป็น semi skeleton
ดีมากนะอื ม
ผมว่าโอเคมากนะครับแล้วก็
อ่า เออก็ถือว่าโอเค
เนี่ยผมใส่ขึ้นมาแล้ว ผมว่ามันมันมันโอเคนะ ถามว่ามันเดรสจ๋าได้ไหมผมผมต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่นาฬิกาเดรสจ๋า
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปใส่สูทผูกไทเนี่ยหรือแบบผูกโบเป็นแบบ
อืม
glam มากๆเนี่ยผมว่าเรือนนี้อาจจะยังไม่เข้า
ครับ
นะครับอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็นแบบเป็นเป็นสายหนังอะไรแบบเนี้ยวันนี้เราก็ไม่ได้มาอวยนะคือเราก็
อืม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  โอเค
อืม
จะบอกว่าพูดถึงการแต่งตัวตรงๆ
อืมอืมอืม
ว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดถามว่าลุคนี้ของผมเนี่ยเอาไปใส่กับเสื้อยืด
อืม
ขาสั้นกางเกงยีน
อ่าก็ว่าได้
ผมว่าไปได้หมดเลยแล้ววันนี้ผมใส่มาเป็นแบบ
อืม
smart casual ผมว่าประมาณนี้มันก็ไปด้วยกันได้นะ
อืม อืมอืมอืม
เห็นไหมแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนสายเนี่ยมันก็ยังยิ่งทำให้เราปรับ look and feel ได้มากๆเลย
อืม
นะครับเดี๋ยวมาเปลี่ยนสายกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันมาที่ฝั่งของพี่ตั้มบ้างดีกว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่าโอเค จริงๆจริงๆโดย nature อะงานประจำอะก็คือทำธุรกิจเนอะมันก็จะมีความแบบรีบๆแบบบางทีแบบเออเร็วๆแบบอ่ะอย่างสมมติพี่แบงค์เน้นเรื่องรองเท้าผมอาจจะเป็นคนที่มีรองเท้าไม่ได้เยอะมาก
ครับ
อ่า
อ่ะแต่ก็จะใส่แบบสลับไปแบบเต็มที่แบบสองสามคู่อ่ะอย่างตอนนี้ก็จะใส่เป็นแบบโลเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ใส่บ่อยเออแล้วก็อาจจะเป็นกางเกงแบบสีขาวแล้วก็เสื้อเชิ้ตใส่สูทอันนี้มันก็จะเหมือนแบบคือไปประชุมได้แล้ว
อืม อืม
ไปแบบทำงานได้แล้วอะไรเงี้ย ส่วนนาฬิกาเนี่ยจริงๆก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว Orient Contemporary Sun and Moon นะครับซึ่งขนาดหน้าปัดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งมันพอดีกับข้อมือผมเนอะคือถ้าผู้ผู้ชายแบบสูงสักเนี่ยร้อยเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยอัน
อืม
ขิงนี่หว่า
เนี้ย
<laughs>
พี่แบงก์ก็สูงทำไมอ่ะพี่แบงก์ก็ใส่เรือนสามสิบแปดมิลได้ทำไม
<laughs> อันนี้ขยี้เองพี่ไม่ได้ขยี้
แล้วผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าผมก็ใส่เรือนแบบสี่สิบเอ็ดมิลบ้างไม่ได้หรอ
โอเคน้องหยุดหยุดขยี้ตัวเองหยุดขยี้ตัวเองหยุดขยี้ตัวเอง
เออ
นะโอเคซึ่งอันเนี้ยข้อดีก็คือมันมันมันจะเป็นการบอกเอ่อกลางวันกลางคืนทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วงกลางวันกลางคืนถ้าเราสมมติว่าปกติเราทำงานอยู่ในห้องแบบมืดๆผมอยู่ในตึกอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นกลางวันกลางคืนอันเนี้ยมันก็จะอาจจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ได้
อืม
หรือบางทีพี่นั่งเล่นโป๊กเกอร์กลางคืนพี่ก็ไม่รู้แล้วเวลาหนีหนีภรร่ยาเล่นโป๊กเกอร์
อืม อ่าใช ใช่เดี๋ยวจะมีทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์นะฮะ
นะนี่มาขิงด้วย
อืมโอ้
ไม่แต่ผมจริงๆผมมาดูการแต่งตัวพี่ตั้มบ่อยแล้วคือพี่ตั้มเป็น
นะฮะ
อืม
คนชอบแต่งตัวง่ายๆคือแบบ
อืม
อืมอืม
หยิบอะไรจากตู้ก็ก็ใส่เลยแต่ว่าจะเน้นนาฬิกาให้นาฬิกาแบบมันเด่นเพราะฉะนั้น
อืมอืม
อ่ะ
เรือนนี้ก็เลยแบบผมว่าเหมาะกับพี่ตั้มเพราะว่ามันมีกิมมิคเพิ่มเติมเข้ามาเยอะกว่าเรือนของเราสองคน
ใช่อืม ใช่ครับ
นะครับก็เนี่ยแหละก็เลย
อืม อ่าแล้วสูตรก็ต้องเป็นสูตรของร้านแรมนะฮะนี่
วันนี้ก็เลยมาคุยในเรื่องของการแต่งตัวแล้วกันนะครับให้พี่แบงค์เนี่ยดูหน่อยว่าถ้าเกิดชุดแบบนี้พี่แบงค์คิดว่ามันเข้ากับนาฬิกาแบบนี้ไหมยังไงบ้างให้ช่วยวิจารณ์หน่อย
อืม อืม
ถ้าเกิดดูแล้วอะครับ
smart อะไรนะ business casual อ่า
อันเป็น business casual
อืม
คิดว่าเข้านะครับเพราะว่าเอ่อด้วยชุดเนี่ยก็จะมีความไม่ได้ formal มากแล้วก็มีความแต่ว่ายังแต่แต่ก็ยังสามารถไปประชุม
อืม อืม
ยังไปออกงานยังไปทำธุระต่างๆได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
พอมาบวกกับนาฬิกาเนี่ยที่มี ความเขาเรียกว่าอะไรมีความแบบด้วยสีด้วยไซส์ขนาดเนี่ย
อืม
ก็ดูค่อนข้างลงตัวเหมาะแล้วก็ตรงหน้าปัดเนี่ยครับมันก็จะดูมีลูกเล่นมี detail ที่เป็นเอ่อ
อื ม
sun and moon
ครับ
ใช่ป่ะครับมันก็จริงๆมัน reflect character ของคนใส่แหละครับว่า
อืม
ว่าคนใส่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแบบคล่องแคล่วว่องไว
แต่ว่าการเลือกสูทเนี่ยครับพี่แบงค์พี่แบงค์มีวิธีการเลือกสีการ match รองเท้าพวกเน็กไทอะไรอย่างกันบ้างไหมครับ
มีครับจริงๆแล้วมันมี theory ของของของมันอยู่แล้วอะครับหลักๆเลยก็คือเราเลือกจากตัวชิ้นใหญ่ก่อนอย่างเช่นสูทสูทก็คือแจ็คเก็ตกางเกงนะครับหรือไม่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นแบบ two-tone ใส่แยกเนี่ยเราก็จะเลือกจากสีของแจ็คเก็ตก่อนนะครับหรือสีของกางเกงแล้วก็ค่อยไล่มาว่าเราจะใส่ อะไรเติมเข้าไปอย่างอย่างลุคของวันนี้ครับก็จะเลือกเป็นสูทที่เป็นเอ่อสี navy นะครับแล้วก็เป็น pinstripe เป็นเขาเรียกเป็น chalk stripe เพราะเป็นเส้นใหญ่สีน้ำตาล ตัวนี้เป็นผ้าของ Loro Piana นะครับแล้วก็เอ่อก็เลยเลือกเสื้อเชิ้ตข้างในที่ให้มันมีความสนุกขึ้นมาหน่อยเป็นเป็น
อืม
stripe on stripe นะครับ
อืมอันนี้ต้องมีความแบบมั่นใจประมาณนึงถึงจะใส่อย่างนี้ได้นะ
อืม อืมอืม
ผมอะถ้าเกิดผมใส่ stripe ที่มันเป็นลายทางข้าง
อืม
อืมอืมอืม
นอกนะข้างในผมจะใส่แบบสูทเรียบๆเอ้ยเป็นแจ็คเก็ตเรียบๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แจ็คเก็ตสิเชิ้ตเรียบๆ
อ่า เสื้อเสื้อเชิ้ตเรียบๆ
เออ
อืม
เพราะจริงๆพอเราปิดแล้วอะแล้วเราใส่สูทอะมันก็จะเห็นอยู่นิดหน่อย
อืม
มันจะไม่ได้กวนกันเยอะมาก
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น detail ที่มันซ่อนอยู่ที่คน ไม่ได้เห็นในในในแวบแรกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเออมี
อืม
detail เห็นสังเกตดูก็จะเห็นความแบบลูกเล่นของเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยเลือกเอ่อเนคไทที่เป็นสีออกน้ำตาลกับน้ำเงินนะครับเพื่อให้มันดูลิงก์กันแล้วก็มีเลือก
ครับ
pocket square ที่เป็นโทนสีน้ำตาล นะครับ
ก็คือ match กันมาก
ให้มันดูเป็น complete look ให้มันดูไปด้วยกันหมด
อืม
เพราะว่าอย่าง chalk stripe นี่ก็สีไปในโทนเดียวกันกับพวก Pocket Square พวกเนคไทเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วทรงกางเกงล่ะครับหรือว่าทรงปกของสูทต่าง
ทรงปกของสูทปกติแล้วเป็นคนพอพี่สูงร้อยแปดสิบสี่
ๆขิง
จะค่อน
ขิงเลย ร้อยเจ็ดเจ็ดว่ะ
ร้อยเจ็ดห้าทำไมอ่ะ ครับ
ครับก็เลยก็เลยจะชอบใส่สูทเอ่อตัวแจ็คเก็ตที่มันปกใหญ่หน่อยเพื่อที่จะทำดันให้เราดูตัวหนาขึ้นให้มันดูสมส่วนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านด้วยที่ร้านก็จะชอบทำเราอยากจะตัดสูทเพื่อให้มันเสริมบุคลิกให้ผู้ชายดูแมนขึ้นดู mascul masculine ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับแล้วกางเกงล่ะครับ
อืม กางเกงเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็น formal ก็เลยเลือกทรงที่มันเป็นทรงกระบอกเล็กเป็นทรง slim จริงๆแล้วพี่มีกางเกงหลากหลายทรงครับก็แล้วแต่สไตล์ที่ใส่อย่างเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยเราอยากจะ formal หน่อยเพราะว่ามา represent look formal เนอะเพราะว่าคนหนึงก็เป็น
อืม
smart casual คนหนึงก็เป็น business casual อะไรเงี้ยพอมา formal ปุ๊บก็เลยเอาให้มันดูเรียบร้อยหน่อย
อืมครับแล้วทรงกางเกงตอนนี้แบบเอวสูงมาขาแฟร์มาไหมครับ
อืม
เอวสูงมาครับมาอยู่สักพักละแล้วก็แนะนำให้แนะนำให้ผู้ชายไทยทุกคนใส่เอวสูงนะครับเพราะว่า
อืม อืม
แนะนำจริง
ใช่ครับเพราะใส่แล้วมันเปลี่ยนบุคลิกเลยจริงๆมันเสริมบุคลิกให้คุณผู้ชายดูดีขึ้นดูขายาวขึ้นดู
อืม
บุคลิกดูดีนะครับแนะนำครับ
ๆครับผมรองเท้าล่ะครับรองเท้า
รองเท้าคู่นี้เลือกเป็นโลเฟอร์ครับเพราะว่าเอ่อ คู่นี้เนี่ย ชอบที่เอ่อชอบ tassel loafer นะครับเวลาเอ่อใส่ไปงานอะไรเงี้ยมันจะมีความ sleek มันจะดูมีความไม่เถอะทะเพรียวแล้วก็ รู้สึกว่าเข้ากับชุดที่มันดูเป็น formal แต่เป็นแบบไม่ได้ formal แบบมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วนาฬิกาวันนี้พอมา complete กับ total look แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นแบบเข้ากับชุดเลยครับเพราะว่าเป็นนาฬิกาที่มีความเรียบ classy แล้วก็เขาเรียกว่าดูยังไงก็ไม่เบื่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
คือเอาจริงๆผมว่าผมมาเพิ่งมาสังเกตเห็นเหมือนกันว่าที่พี่แบงค์เลือกเรือนเนี้ยด้วยความที่ เข็มต่างๆเขาเนี่ยมันมีความ
อืม
monochrome เหมือนกันนะแล้วก็มีสีส้มที่มันออกเป็นโทน
อืม
earth tone ออกมาก็เลยแบบเข้ากับแบบ chalk stripe ตรงนี้มาก
ใช่จริงๆแล้วพี่เป็นคนชอบใส่สีอะไรเรียบๆแล้วก็
อืม
อ่าฮะ
มีเหมือนหยอด เหมือนหยอดท็อปปิ้งความสนุกอะไรลงมานิดนึงก็เหมือนกับนาฬิกาเรือนนี้เลยครับ
แต่ก็ต้องดูถึงจะรู้ว่ามันมี detail
ใช่ ถ้าดูเผินๆก็ดูเหมือนเรียบๆแต่ถ้าเกิดลองมาดูดีๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีเข็มสีส้มที่ที่ดูแบบเหมือนเป็นตัวแบบเป็นท็อปปิ้งสร้างสีสัน
อ่า ครับ ครับ
ความสนุกนิดนึงซ่อนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องของอย่างที่เมื่อกี้ที่พัดบอกครับเข็ม monochrome ก็อันนี้ก็สวยยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีเสน่ห์
อืม
แต่คนที่ไม่ได้เห็นก็จะรู้สึกว่ามองข้ามมันไป
ถ้าเกิดอยากรู้จักฉันมากขึ้นก็มาดูใกล้ๆสิจ๊ะ
อืม
ใช่ครับนี่
เอ้ย
ครับผมแล้วอย่างลุคของผมล่ะครับพี่พี่แบงค์คิดว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมหยิบ ให้มันมีดูความสนุกอยู่ข้างในแล้วก็
<laughs> ใช่
เป็น total suit แบบนี้
จริงๆลุคเนี้ยครับด้วยด้วยสีผ้าก่อนเลยผ้าเนี่ยเป็นสีที่เป็นสีน้ำตาลเข้มที่มีความดูสนุก คือปกติเราจะชินคุ้นชินกับสีแบบสีเบจสีอะไรอย่างเงี้ยครับพอเป็นสีน้ำตาลปุ๊บคนเราจะนึกถึงสีเบจ
อืม
ซึ่งอันนั้นก็จะดูค่อนข้างแบบดู เห็นคุ้นชินคุ้นตาแหละคนใส่กันเยอะแต่พอเป็นสีเนี้ยก็จะซ่อนความ character ของคนใส่ไว้ก็จะดูสนุกขึ้นดูเป็นคนมีอะไรดูเป็นคนแบบแต่งตัวแฟชั่นขึ้นมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็สูทเนี่ยที่ของของพัดเลือกที่เป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นคอเล่นสีที่เป็น
อืมอย่างนี้เขาเรียกว่าคออะไรพี่
เป็นคอปีกนกครับ
ปีกนก
อ๋อครับ
อืม
ก็จะเป็นคอที่เหมือนกับมีความโค้งมีความ curve มีความ freeform อยู่ประมาณหนึ่งก็จะทำให้ look ดูมีความดูน่าสนุก ดูเป็นคนน่ารักแบบดูเขาเรียกว่าดูดู welcome
ไม่ใช่เป็นตัวร้ายใช่ไหมปกติเขาจะชอบรับบทแบบเป็นตัวร้ายตบตี
ไม่ร้ายไม่ร้าย ขัดกับชีวิตจริง
เออ
เห็นไหมใครๆก็ดูออกว่าขัดกับชีวิตจริง
เออ
แต่ผู้กำกับละครนี่ดูไม่ออกเลย
<laughs>
เออนี่ผมก็เลือกเป็นเป็นเอวสูงเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออวันนี้เราแต่งตัวมาคุมโทนเหมือนกันนะพี่
ใช่ครับ
อืมอืม
เข้ากับร้านมากอันนี้เราไม่ได้นัดกันมานะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะใช่
เออก็ออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คิดว่าลุคนี้เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยแล้วกันนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วนาฬิกาเนี่ยผมก็ปิดท้ายด้วย total look กันนี้เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกพี่แบงค์ไปแหละว่ามันมีความแบบมีลูกเล่นข้างในคือมันเป็นเข็มวิสีส้ม
อืม
อืม
แล้วก็หน้าปัดเป็นสีเทาๆหน่อยมันก็แบบมีความแบบเรียบแต่ว่าต้องมาดูใกล้ๆถึงจะเห็นว่านี่มันมีความพิเศษ
อืม
อืมอืม
นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
โอเค
โหกลับมาแล้วเราเปลี่ยนชุดแล้วนาฬิกาสวยขนาดนี้เลยเหรอครับคุณตั้มครับ
ต้องต้องมาแบบปรุงปริงปรุงปริงนิดนึงแบบ
ไม่คืออย่างที่เมื่อกี้เราบอกกันไปเนาะว่าเราได้แต่งตัวที่เป็นแบบดูทางการดู smart casual ไปแล้วอันนี้เราเลยอยากเปลี่ยนลุคกันดูบ้าง
อืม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  อ่า
ว่าถ้าเกิดเราแต่งแบบสบายๆวันที่แบบไม่ต้องมีแจ็คเก็ตไม่ต้องมีสูทอะไรแบบเนี้ยจะออกเป็นยังไงกับนาฬิกาเรือนเดิมเหมือนที่บอกกันไปแหละว่าพอนาฬิกาเราเปลี่ยนสายได้ปุ๊บเนี่ยผมว่า feeling ที่มันให้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเปลี่ยน total look ของเราไปเลยนะ
อืม
อืมอืม
ใช่
พี่แบงค์คิดว่ายังไงบ้างครับเพราะว่าพี่แบงค์ก็มีนาฬิกาหลายๆเรือนเหมือนกันระหว่างสายเหล็กแล้วก็สายหนัง
อืม
ความรู้สึกตอนใส่
จริงๆแล้วสายเหล็กกับสายหนังเนี่ย มันโหให้คนละ feel เลยสายเหล็กมันจะมีความด้วยน้ำหนักด้วยแล้วก็ด้วยด้วย character ของเขาอ่ะมันจะดูมีความเหมือนกับมีความทางการมีความจริงจังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือพอเป็นสายหนังเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเนี้ยที่ที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น moleskin เขาเรียกว่าเป็นเป็นหนังกลับอะไรเงี้ยครับก็จะรู้สึกว่าแบบมันดูมีความเซอร์มีความเป็นอีกสไตล์หนึ่งอ่ะ
ครับ อืมผมชอบคำนี้นะมันดูมีความเซอร์เนาะ
ใช่
อืมอืม
อืม
มันมีความเซอร์แต่แต่มันก็ยังเป็นเซอร์ที่ดูมีสไตล์นะดูมีเขาเรียกอะไร พอเป็น material เนี้ยมันเราจะ นึกภาพถึงความเป็นวินเทจ อังกฤษสมัยก่อนปี เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยกลิ่นอายมันจะมา
อืมอืมอืม
ยิ่งถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลนะภาพมันจะชัด
โหจริงเพราะว่านาฬิกาอย่างที่บอกกันไปแหละถ้าเกิดเราเปลี่ยนแค่สีของสาย
อืม อืมอืม
อืม
ปุ๊บเนี่ย
ก็เปลี่ยน feel แบบ
feeling มันต่างกันไปเลย
ใช่
สุดๆอืม
แล้วเป็นไงครับเมื่อกี้พี่แบงค์บอกว่ายุคแบบเจ็ดสิบพี่ตั้มเกิดตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เฮ้ยมันเกลียดอะไรพี่บอกไว้ในวันนี้ แต่เอางี้คือคือถ้าพูดถึงเรื่องสายอ่ะเอาจริงๆเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนสาย
อืม
ในสมมติเราเพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบเปลี่ยน feel ในแต่ละช่วงเวลา
อืมอืม
ครับ
อะไรเงี้ยสมมุติว่าอย่างเงี้ยมันเป็นสายเทาอ่ะจริงๆมันก็ค่อนข้างแบบใส่ได้แบบโอ้โหไปได้แบบหลาย look แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายอีกเปลี่ยนแบบเป็น
อืม
look แบบการแต่งตัวในรูปแบบอื่นอ่ะจริงๆก็คือพอเปลี่ยนสายปั๊บก็เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
feel การแต่งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือผมว่านาฬิกาที่เป็นหน้าปัดเทาอย่างเงี้ยนอกจากสายที่เราให้มาเป็นสายสีเดียวกันกับหน้าปัดละถ้าเกิดหน้าปัดเทาเนี่ยไปใส่สีที่เป็นเช่นแบบ
อืม
ก็ยังไป
สีขาวอะพี่
อ่าสีขาว
อ่า
คิ้วดิผมว่ามันจะแบบ
ก็ยังไปได้เออ
เนี่ยถ้าเกิดลุคนี้แล้วเป็นสีขาวเนอะ
มันจะดูเป็นคุณชายมากเลยอะ เนอะ
ใช่อืม
เออ
เอออะไรแบบเนี้ยนะครับ
สมมุติเราใส่สีสายสีส้ม
ก็ได้
อืมก็ดู
อ่าก็ยังไป
นะก็ได้นะ
สปอร์ตใช่
ได้อยู่อ่าอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่บอกว่าใส่ใส่ใส่สีส้มได้เพราะว่าตัวเข็มเขาอะมัน
อืม
อ่าใช่ครับ
มี ความส้มๆอยู่เพราะ
อ่า
อืม
ฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราใช่
ตัวตัวเข็มวินาทีเนอะอืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมมันเลือกเสื้อผ้าเนาะผมจะพยายาม match เอาสิ่งที่มันในตัวผมจะพยายามแบบไม่เกินแบบสามสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมัน match เยอะเนี่ยผมยังไม่ค่อยมั่นใจมากในการแต่งตัวขนาดนั้นผมเนี่ยอย่างวันเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมก็พยายามเอากางเกงที่มันเป็นสี
อืมอืม อืม
earth tone หน่อย
อืม
สองสีเนี้ยมันก็ไปด้วยกันได้เห็นไหมสามสีปุ๊บเนี่ยแล้วตัวสายนาฬิกาปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็เป็นสีเทาที่มันออกไปในเทิร์นโทนแบบ earth earth แบบนี้แล้วก็ตัวเข็มเนี่ยมันก็มีความสีส้มเหมือนกับสีเสื้อผมเลย
อืมอืม
ผมเลย
อืม
อืมอืม
ตั้งใจว่าให้มันมา match กันเหตุผลที่ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อข้างในไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะเมื่อกี้
เพราะว่ารีบ
ไม่ได้ ไม่ได้กลัวว่าผมเสียทรงนะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนดูว่าจริง ๆ แล้วอะสิ่งของหนึ่งอย่าง
อืม
เราไปจับปรับลุคได้หลายอย่าง
อ่าใช่
ใช่
นึกออกไหม
ถูก
ใช่ใช่
ก็
ใช่ครับ
ใช่
เสื้อผมเมื่อกี้ผมใส่ทางการก็ได้
อืม
เอา
อืม
อืมอืม
มาใส่แบบมินิมอลแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
เหมือนกับนาฬิกาที่จะเปลี่ยนแบบสายเหล็กก็ได้สายหนังอะไรแบบนี้มันก็ให้
อืมอืม
feel จริงๆเนี่ยถ้าไปใส่เป็นพวกสายนาโต้นะ
อืม
ที่เป็นสายผ้าเนี่ย
อืม
อ่าโอเค
อันนั้นก็ได้อีก feel หนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ได้เลยได้เลย
ก็ได้ด้วยเหมือนกัน
พี่แบงค์มีใส่บ้างไหมครับสายพวกสายผ้าอะไรแบบเนี้ย
สายผ้ามีใส่บ้างครับเมื่อก่อน
อืม
สมัยแบบยังวัยรุ่นหน่อยแล้วก็ชอบแบบความสปอร์ตสปอร์ตอะไรเงี้ย
ชอบความว่ายังวัยรุ่นหน่อยตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่
ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ
<laughs>
เนอะ
เออใคร
เออ
เออ
รู้อายุพี่แบงค์พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย
ถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยเดี๋ยว
พี่แบงค์จะให้สูตรเอ่อโลโลเพียนา
แต่ว่า
โอ้โ
หนึ่ง
เก็บแต่ว่า
ห
ตัว
เก็บเงินที่พี่ตั้ม
โอเคได้ครับ
ครับผม
<laughs> งั้นตอบมากันเยอะๆนะครับ
เออ
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ลุคนี้เนี่ยที่เลือกลุคนี้มาเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นว่ามีเป็นลุคเอ่อ casual กันสองคนแล้วก็เลยอยากฉีกมาลุคสปอร์ตหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ยคนเราเอ่อคนเอ่อปัจจุบันเนี้ยคนเราอ่ะหันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะแล้วก็ออกกำลังกายกันค่อนข้าง
อืมอืม
มีขายคอร์สไหมครับวันนี้
เยอะ มีครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นข้างล่างนะครับคุณเล่นไม่มีครับแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะก็เลยอยากจะลองแต่งลุคที่เป็นสปอร์ตมาให้ดูเพราะว่า
อืม
เชื่อว่าบางคนจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยถ้าเกิดแบบไปออกกำลังกายเสร็จแล้วจะไปต่อจะต้องใส่ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใส่ชุดสปอร์ตไปเดินห้างไปเที่ยวเล่นไปช้อปปิ้งไปกินข้าวได้
ผมว่าเทรนด์เดี๋ยวนี้มันมานะเมื่อก่อนนะเราเราจะนึกถึงว่าใส่ชุดออกกำลังกายเนี่ยได้แค่ไปฟิตเนสเนาะ
นะครับ อืม
เดี๋ยวนี้
อืม
ผู้หญิงใส่ชุดออกกำลังกายใส่แบบไปเดินเที่ยวไม่ได้ออกกำลังกายด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าผู้ชายเราก็สามารถใส่แบบสปอร์ตแบบนี้ก็ได้แล้วยิ่งมา
ใช่ ใช่
match กับแบบรองเท้าที่มันดูมีความสบายๆแบบนี้อันนี้ก็
ใช่
On นะครับ
ใช่
อ้าวนี่มัน
อันนี้คุณคุณ collab กับ On ใช่ไหม
นี่มันของหายากนะครับ
ใช่ครับพอดีพอดี
นี่มันของหายากเลยนะครับ
พอดีมีทำโปรเจกต์ร่วมกันครับแต่คู่นี้ก็สวยนะครับ
ครับ อ่ะครับผม
นี่นี่คือรองเท้าที่เพิ่งไวรัลไป
อ่า
ใช่ครับผม
ชื่อว่า Craftsman Project
บ้าแบบนี้มันดีมากเลยนะ
อ่าขายที่สยาม
อ่า
Discovery ชั้นหนึ่ง
ครับผม
เห็นบอกว่าโซเอาไปไม่รู้ว่าสต็อกเติมหรือยังครับ
ใช่เพราะว่ามี
ใช่ครับ
influ ชื่อดังเขาไปรีวิว
อ่า
ใช่ครับผมต้องบอกว่าคู่นี้นี่ผมพี่ตั้มลงคลิปปุ๊บห้าทีหมด
ใช่ครับ ใช่เพราะมีอยู่กี่คู่นะฮะ
อ๋อ
มีสาม
สามคู่โอ
<laughs>
ทำน้อย
เคครับ แต่สามคู่นั้นอยู่มาปีหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ก็พื้นเหลืองแล้วอะไรอ่ะไม่ใช่ดิเออไม่ก็นั่นแหละเรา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 ก็เลยพยายามแบบ match look เลย look ให้แบบทุกคนได้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมาแต่งตัวเนี่ยได้สนุกได้อย่างเช่นอันเนี้ยผมก็ใช้เสื้อที่เป็นเป็นคาร์ดิแกนแบบนี้
อ่าครับ อ่าเป็น knit cardigan นะครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยผมเห็นหลายๆคนก็ใส่เสื้อยืดเนาะ
อืม
มันก็จะดูโอเคดูธรรมดาแต่ว่าเราอยากให้มันมีกิมมิคขึ้นหน่อยผมก็ใส่กับเสื้อที่มันมีปกขึ้นมา
อืม
ซึ่งปกเนี้ยถ้าคุณจะแบบใส่แบบแบนๆอย่างเงี้ยมันก็ได้ feel หนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันดึงขึ้นมาแบบเนี้ย
อืม ยกขึ้นมา
มันจะมีความสนุกขึ้นแบบอย่างที่พี่แบงค์ทำแบบเนี้ยผมว่าเออมันก็ดูดีมากแล้วก็
อืม ใช่ครับ
อืม
ข้างในจริงๆอาจจะใส่เป็นเสื้อยืดสีขาวก็ได้นะ
อืม
ใช่ครับ
แต่พี่แบงค์เลือกเป็นสีน้ำตาล
อืม
เลือกเป็นสีน้ำตาลเพราะว่า กะว่าจะใส่กับรองเท้าคู่นี้ที่เป็นสีน้ำตาล
อ๋
อ่
แล้วเชือก
อ
า
เป็นน้ำตาลครับแล้วก็ด้วยถุงเท้าด้วยทุกอย่างมันก็เลยให้มันดูมี
อ่า
linkage ดู match กันนิดนึง
อืมอืมอืม
คือเชื่อว่าการแต่งตัวครับมันสนุกได้แค่เราเลือกสีที่อย่างที่ตอนก่อนหน้านี้พัดบอกไปอะครับว่าจะเลือกสีให้ชุดหนึ่งไม่เกิน สองถึงสาม สี
อืมประมาณนั้น
อืม
ความกำลังดีเลยครับเพราะว่าบางทีพอสีเยอะไปแล้วมันดูมันดู มันดูวุ่นวาย
อืม
อ่าอ่า
การที่เราแต่งตัวในสมัยนี้ครับให้มันดูแบบเรียบหน่อยมินิมอลนิดๆแล้วก็ดูมีสไตล์ประมาณสัก
อืมอืม
สองสาม สีก็กำลังดี
พี่ว่าเทรนด์ตอนเนี้ยสีไหนกำลังมาครับ
อืม
ถ้าถามคือ อย่างปีที่แล้วอะจะมีคนพูดถึงสีน้ำตาลเยอะมาก แต่ปีเนี้ย
สีเบจไหม
คิดว่าสีใช่คิดว่าปีเนี้ยคิดว่าสีเทา
เบจอืม อืม
อืม
สีเทาน่าสนใจเหมือนอย่างสายนาฬิกาเราเนี่ย
อืม โอ้โห
เฮ้ยนี่ วนเข้ามาได้ยังไง
เข้ามา
ไม่ไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้พูดจากแบบ
เออเออ
อ่าฮะอ่าฮะ
ความรู้สึกเลยเพราะว่าทำทำร้านสูทก็คิดว่าเฮ้ยสีเทาน่าสนใจอะไรเงี้ยครับ
อืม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 แต่ผมต้อง
อืม
เพราะเป็นสีเทาที่คนค่อนมักจะลืมไปละ
เล่าจุด อืม อืมอืม
แล้วพอเอากลับมาแล้วจริงๆสีเทาเป็นสีที่มัน match ได้ค่อนข้างเยอะด้วย
คือเหมือนเวลาถ้าเกิดเราตัดสูทตัวแรกเนาะหลายๆคนก็จะแนะนำว่าโอเคเป็นสีเทาสี
อืมอืม อืมอืม
navy อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเทรนด์ผมว่าตอนนี้ความคลาสสิกเนี่ยมันวนกลับมาแล้ว
อืม
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นที่มันคลาสสิกเนี่ยมันก็อาจจะน่าจะกลับมาในปีนี้เหมือนกัน
อืมอืมแต่ผมเสริมนิดนึงก็คือจริงๆจุดประสงค์ของคลิปเนี้ยก็คือเหมือนมันเราอยากจะสมมติสมมุติฐานว่าถ้าวันนี้เราไปซื้อนาฬิกาอ่าสมมติเนี่ยอย่างอย่างตัว Orient เอ่อเจ็ดสิบห้าปีอย่างเงี้ยคือซื้อมาแล้วดันมีสายให้เปลี่ยน
อืม
คืออยากจะให้เป็นไอเดียแหละว่าเฮ้ยทำไมเราถึงจะ ทำไมถึงมาเปลี่ยนเอาพูดตรงๆผมก็ไม่ได้แต่งแต่งตัวอย่างนี้นะผมปกติผมไม่ได้มีเสื้อนอกเนอะแต่ว่าก็คือสมมติว่า
ปกติใส่แต่เสื้อในเหรอ
ใช่ไม่ไหนเซ็กซี่เลยถุยอ่าแต่ว่าก็คือปกติอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบปรับลุคได้มีนาฬิกาหนึ่งเรือนก็สามารถปรับลุคได้เปลี่ยนสายมันก็จะง่ายมากขึ้นแล้วตัวตัวเอ่อ
อืม
contemporary ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่อยู่กึ่งกลางแหละระหว่างความสปอร์ตกับความคลาสสิกสังเกตก็คือเมื่อกี้เราใส่ใส่สูทได้อ่ะมันก็คือไปในโซนแบบคลาสสิกไปแบบอ่ะเป็นเป็น
อืม
business look หรืออะไรอย่างเงี้ยเนอะจนสุดท้ายมาเป็นวันธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนสายหรืออะไรเงี้ยก็จบแล้วอืมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม จริงนะครับก็ตามชื่อของรุ่นเลยคือ contemporary นะครับคืออยู่กึ่งกลางระหว่างความคลาสสิกแล้วก็ความสปอร์ตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบกำลังหานาฬิกาว่าสักเรือนหนึ่งนะในงบมาสักแบบหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ใช่ครับผม ถูกต้อง หมื่นกว่าบาทอะ
อืม
<laughs> คุณ
คือราคาดีมากนะ
ราคา
คุณ
โอเรียนเออ
ดีแล้วได้
สองสาย
สายนาฬิกาสองสายด้วย
ใช่คุณก็ปรับลุคได้ง่ายมาก
ใช่มันไม่มีอีกแล้วในราคาหมื่นกว่าบาท
จริงครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้มันมีขออนุญาตขายของนะตัดเข้าช่วงเอ่อขายของ
อืม
<laughs> ก็คือเราเอ่อตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสามตัวเนอะของพี่พัทเออ ของน้องเอ้ยของพี่พัท
<laughs> น้องน้องแบงค์ก็ได้น้องแบงค์ก็ได้
ของน้องน้องแบงค์ <laughs> อ่าของน้องแบงค์นะฮะ
อันนี้ผมไม่ตัดออกกันนะ
อะไรนะ
ไม่ตัดออก
สุดยอดเลย ก็อันนี้อยู่ในไซส์ สามสิบแปดจุดห้า เนอะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะแบบค่อนข้างคลาสสิกค่อนข้างแบบไปไปได้หมดเนอะแล้วก็เป็นสามเข็มที่มีลูกเล่นเนอะก็คือตัวเข็มสีส้มเนอะแล้วก็มีทั้งสายเหล็กสายหนังเนอะอ่ะ
อืม ครับ
วันนี้ผมใส่เป็นตัว semi skeleton นะครับ
อืมอืม
ก็เป็น สี่สิบ มิลประมาณนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งทุกคนคิดว่าไงบ้าง คือผมเป็นคนบอกตลอดแล้วว่าผมชอบนาฬิกาเรือนเล็ก วันนี้เลยอยากให้ทุกคนคิดว่า
อืมอืม
คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยแล้วกันว่าผมใส่เรือนประมาณนี้แล้วคุณคิดว่ายังไงบ้าง พอไปได้ไหม
อืมอืมอืม
แบบเสริมสร้างความมั่นใจให้ผมหน่อยว่า เพราะพี่ตั้มชอบใส่ใหญ่เนอะว่าผมเป็นคนชอบใส่เล็กแล้วแบบค่อนข้างจะ
<laughs> เออ
contrast กันมากก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ คุณคิดว่าผมใส่แล้ว เป็นไงบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ
อืม อ่าส่วนส่วนของผมนะอันนี้ใหญ่สุดเลยก็คือ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับก็เป็นตัวเอ่อ Sun and Moon นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกที
อืม
นะครับ
ก็เราจะส่วนมากเราจะใส่อะไรที่แบบ มันช่วยเราเนาะอย่างแบบบางคนเล็กก็ต้องใส่อะไรใหญ่
อืม
บางคนใหญ่ต้องใส่อะไรเล็กเลยแบบนี้
เนี่ยมันวกมาได้ตลอด
ตัวใหญ่
โอเคโอเคโอเค
ตัวใหญ่แบบนี้นะครับก็
เมื่อกี้ทุกคนที่ดูอยู่ไม่ได้คิดอย่างนี้แน่นอน
ครับผม
ครับผม
น่าจะประมาณนี้นะจริงๆแล้วในอี
ครับ
พี นี้นะครับก็พามาแต่งตัวดูว่าออกมาลุคต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากด้วยสำหรับร้านแรมใช่จริงๆก็ไม่ต้องฝากหรอกเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่าไหนๆเผื่อใครที่อาจจะไม่ได้เข้าสายสูทขนาดนั้น
อืม
ก็อาจจะดูนาฬิกาดูรองเท้ามาก็ให้พี่แบงค์ฝากร้านสักเล็กน้อยครับ
ได้ครับก็ขอบคุณที่ชวนมานะครับวันนี้ก็สนุกครับสนุกมากได้คุยกับน้องๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงก็ฝากติดตามน้องๆเขาด้วยนะครับทั้งน้องพัดแล้วก็ตั้มนะครับทั้งสองคนก็มาแรงมากตอนนี้
โอ้ตายแล้วเพราะว่ายิง ad เยอะครับ
โอ้โห
คลิปคนดูเยอะยิง ad เยอะ
ก็ถือว่าดีครับคนเห็นเยอะ
อ่าอ่า
ครับแล้วก็ยังไงก็ฝากร้านแรมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษาหรืออยากจะดูเกี่ยวกับ ของผู้ชายนะครับที่เป็น one stop service ก็มาที่แรมได้ครับ
มึงกูรู้เลยมึงคิดอะไรอยู่ไอ้พันความคิดมึงนี่พอหันหน้ามานี่ ไม่มีดีแน่นอน
การแต่งตัวผู้ชายนะครับ
การแต่งตัวผู้ชายครับครับ
ครับผมก็มาปรึกษาที่แรมส์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสูทก็ได้หรือว่าแบบ
ได้ครับ สูทก็ได้ casual wear ก็ได้
สบายๆแบบนี้ก็ได้เพราะตอนนี้ก็มีลายใหม่เป็นลายแบบเทนนิส
อืม
ใช่ครับก็เป็นอันเนี้ยครับก็ช่วงนี้เลยอินเลยใส่ทุกวันเลยครับ
อืม ครับผมมาเข้ามานะครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจ orient นะครับก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากไปซื้อด้วยนะครับสปอนเซอร์จะได้เข้าเราบ่อยๆเราพูดตรงๆนะครับวันนี้นะครับจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่
ถูกต้องครับผม
อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ